สวัสดีค่ะ มาดูแตงโมที่เลือกว่าจะแดงไหมคะ ปอกแตงโมง่ายๆ ทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ เวลาเลือกแตงโม ดูโคตรดู ดูตูด ถ้าตูดมันขยายอย่างนี้นะคะ อันนี้มันเป็น มดกิน ถ้าตูดมันขยายหมดนะคะ ไม่เป็นตูดจุ๊บๆนะ ถ้าตูดขยายหมด แล้วก็คั่วต้องสดๆ แล้วก็เคาะดัง กรุบกรุบ เดี๋ยว เดี๋ยวเคาะให้ดู เคาะดังๆปุ๊บปุ๊บอย่างนี้ค่ะ มือไม่ค่อย มือไม่ค่อย สะอาด เลยต้องใส่ถุงมือ เดี๋ยวจะเคาะ แตงโมโอ้แดง แดงมากเลย ไปดูวิธีเลือก อีกรอบนะคะ แดง แดงมากด้วย อืมกรอบ ดังเปาะโอ้ดังเปาะเลย อืม แดงไหมคะ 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 มันก็จะเอียงกระเทเล่ อือ ฟังเสียง ฟังเสียงกรอบนะคะ ฟังเสียงนะคะ ว่าเขากรอบแค่ไหน หากระป๋องใส่ค่ะ ต้อง ต้องผ่าใส่กระป๋อง ง่าย ง่ายๆเราไม่ได้ไม่ต้องประดิษฐ์ประดอย เราไม่ได้เอาไปไหน ผ่าเสร็จเอาใส่กระป๋องเสร็จเดี๋ยวเราก็ ไปนอนที่เปลรับประทาน เดี๋ยวจะพาไปดูที่เปลนะคะ อืม อร่อย หวานเย็น ได้ยินเสียงกรอบไหมคะดังเปาะเปาะ กรอบ กรอบจนแตก กรอบจนแตกเลย นี่มีเม็ด ชิ้นนี้มีเม็ด วันก่อนนะจะเล่าให้ฟัง วันก่อนลูกน้องเขาเลือกให้แบบเวลาไปซื้อก็ได้แต่ดีๆมาดีๆมา ลูกน้องเขาซื้อมาเอ้ยลูกน้องไอ้เจ้านายไม่อยู่ เจ้าของสวนไม่อยู่ลูกน้องเขาเลือกให้ มีแต่สุกเกินแล้วก็มีลูกเสีย ให้เขาจัดให้อ่ะร้อยหนึ่งเขาก็ให้หกลูกเราก็ไม่ได้ดูเนาะความที่ไว้ใจกัน พอมาถึงบ้านลูกแรกก็เสียลูกสองก็เสีย ลูกสามก็เสียลูกสี่ลูกห้าลูกหก ทานได้ครึ่งเดียวก็เลยเอาไปให้เขาดูเขาบอกว่า ทีหลังไม่ต้องเอามาให้ผมดูก็ได้บอกเฉยๆแล้วเขาก็ เนี่ยลูกประมาณนี้แหละค่ะเขาก็ให้คืนมาทั้งหกลูกทีนี้ ความที่เรา แบบจิตใต้สำนึกอ่ะ เขาให้หกลูกแต่เราเลือกที่จะเอาแค่สี่ลูกมันก็โอเคอยู่นะ เขาให้ อย่างสามลูกร้อยเนี่ยเขาให้มาตั้งสี่ลูก เขาจะให้หกลูกป้าไม่เอาเพราะเราไม่ได้คนโลภแบบนั้น เดี๋ยวไปทานที่เปลนะคะ เดี๋ยวพาไปที่เปลค่ะ เปล ที่กระท่อม เดี๋ยวตามมานะคะ เปลือกไม่ทิ้งนะคะ สับสับเป็นชิ้นเล็กๆเอาไปตำเป็นตำไทยค่ะ เดี๋ยวจะลงคลิป ตำไทยเปลือกแตงโมให้ดูนะคะ เล่นตรงนี้ค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ กรอบมาก สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ถังน้ำหมักค่ะ ถังปุ๋ยหมักชีวภาพ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งดำติ๊งติ๊ง เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปต่อไปนะคะ ขอให้มีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ